เปิดสาเหตุเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ลงจากรถก่อนโดนสิงโตรุมขย้ำดับสลด สร้างความเศร้าสลดใจให้กับหลายๆคน สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในสวนสัตว์ชื่อดังในกทม พอ นพ.ธวัชชัย กาญจนรินทร์ หรืออาจารย์หมอธวัชชัย อดีตอาจารย์และแพทย์ศัลยกรรม โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เผยว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุสิงโตในสวนสัตว์ชื่อดังในกทม ทำร้ายเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ ขณะที่เจ้าหน้าที่ลงจากรถ ก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ลงจากรถแล้วหันหลัง จากนั้นสิงโตตัวดังกล่าว อยู่ห่างไปประมาณ สิบ เมตร แล้วค่อยๆเดินเข้ามา ตะครุบเจ้าหน้าที่จากด้านหลัง ก่อนจะลากลงไปกับพื้น แล้วค่อยๆกัดร่างของเจ้าหน้าที่ จากนั้นสิงโตอีก สามถึงสี่ ตัว เข้ามารุมทำร้ายและกัดร่าง เจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งขณะที่เกิดเหตุมีนักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาชมอยู่ในสวนสัตว์เป็นจำนวนมากทั้งไทยและต่างชาติ โดยคนที่เห็นเหตุการณ์พยายามช่วยเหลือด้วยการบีบแตรและตะโกนขอความช่วยเหลือเพื่อให้สิงโตละจากเจ้าหน้าที่ คนเห็นเหตุการณ์เยอะมาก แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง มีการบีบแตรของรถนักท่องเที่ยวเอง พร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือ ครั้งแรกเข้าใจว่าคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ เพราะคนที่โดนกัดอาจจะเป็นคนที่เลี้ยงสิงโตมา ทำให้คิดได้ว่าสิงโตจะเข้าไปกอด จึงไม่มีใครเข้าไปบริเวณตรงนั้น สิงโตรุมกัดอยู่ประมาณ สิบห้า นาที โดยเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือ และนำตัวเจ้าหน้าที่ส่งโรงพยาบาลแล้ว เบื้องต้นทราบว่าเจ้าหน้าที่ดังกล่าวเสียชีวิตแล้ว สำหรับความคืบหน้าล่าสุด เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำ เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ทราบว่าสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์รายดังกล่าวลงจากรถยนต์ เนื่องจากได้ทำของตกนอกตัวรถ ทำให้เจ้าหน้าที่รายนั้นได้เปิดประตูและลงจากรถเพื่อลงมาเก็บของ ในจังหวะที่กำลังก้มเก็บของ ซึ่งได้หันหลังให้กับสิงโต จู่ๆสิงโตตัวหนึ่งได้เข้ามาตะครุบเจ้าหน้าที่จากด้านหลัง ก่อนจะลากลงไปกับพื้น และกัดร่างของเจ้าหน้าที่รายนั้น สอบถามเบื้องต้น ทราบว่าผู้บาดเจ็บเป็นพนักงานของสวนสัตว์ เป็นชายอายุ ห้าสิบแปด ปี ต่อมาทราบชื่อว่านายเจียนเป็นเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ ข่าวที่นำมาพูดถึงดาราคนดังที่จบไปนี้ อาจเป็นข่าวลือ หรือเป็นข่าวเท็จจริง ก่อนจะตัดสินใจเชื่อหรือคิดอะไร ขอให้หาข้อมูลต่อไปก่อนตัดสินใจเชื่อนะครับ ที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดต ข่าวสารของคนที่ผู้พี่ชื่นชอบ ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใด หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ